สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปเนาะ เพราะว่า Roblox เกมล่ม เออ วันนี้อยู่กับเชนเอง กูเองนั่นแหละจำได้ไหม เออ คือเขาบอกว่าห้ามตื่นตระหนก ไม่ทันแล้วเราตื่นตระหนกไปนานแล้วค่ะ อืม ก็เนี่ย เรามา login เข้าตรงนี้ใช่ไหม ตอนเช้าเราก็ไลน์ไปถามเพื่อน เพราะว่าวันนี้เราไปฉีดวัคซีนมาถูกไหม วันนี้เลย วันที่โรงเรียนเนี่ยแหละ เราไปฉีดวัคซีนมา แล้วเราก็ตอนที่เรานั่งรอฉีด เราก็เปิด Roblox เออ จะเข้าไปดูว่าเพื่อนเราเล่นไหม สรุปว่าสรุปล่มตั้งแต่ตีสาม อืม เขาน่าจะอัปเดตอะไรอย่างนี้ แต่ไม่รู้ทำไมเขาอัปเดตเยอะ เราก็นึกว่าเกิดปัญหา แต่ว่าเดวิดบัสกี้หรือว่าคุณบิลเดอร์แมนเนี่ย เขาก็โชว์ป้ายขึ้นมา แต่เราก็ไม่ได้ ตอนนั้นน่ะเรายังไม่มีทวิตใช่ไหม เราก็เพิ่งไปโหลดมาตอนตอนที่เราเราใกล้จะเข้าไปฉีดแล้ว เราก็รีบโหลด แล้วก็รีบใส่ใส่เข้าไปแล้วเราก็เข้าไปดูว่า เออเอ้ยหลังเราฉีดเขาให้พักเราพักสิบห้านาทีใช่ไหม เราก็นั่งเปิดเปิดเปิดเล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วเราก็เปิดทวิตแล้วก็ดู อ่ะสรุปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เขาเขามีการปรับปรุงนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลใจหรืออะไรกันทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่า เอ่อเขาบอกว่าไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราตื่นตระหนกแล้ว โอเค งั้นวันนี้มาบอกแค่นี้แหละ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ บ๊ายบาย